สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ ก็วันนี้นะครับมี Toyota Revo นะครับเป็น Prerunner 4 ประตูนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถกระบะ 4 wheel นะครับสำหรับใครที่อยากหารถนะครับหนาวนี้นะครับ เที่ยวป่าเที่ยวดอย นะครับคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถ น่าใช้งานนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ 4 คันมี 4 คันนะที่เป็น 2.8 ขับ 4 นะครับคันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับเป็นตัว 2.8G นะครับ 4WD นะครับเลขไมล์180,000 กิโล นะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับ คันนี้เป็น 4 ประตู 4x4 เกียร์ออโต้นะครับ ราคาที่เพชรยนต์เสนอขายก็ 859,000 บาท นะฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 16,000 กว่าๆนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นตัวหน้าหล่อแล้ว นะครับ หน้าหล่อแล้ว คันนี้เป็นปี 18 นะครับ ชุดกันชนหน้าก็จะเป็น minor change มาแล้ว นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าน่าใช้งานนะ เพราะเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ 2.8 ลิตร นะครับ ก็ตัวบล็อกเครื่องยนต์ก็เป็นบล็อกเดียวกับตัว Fortuner นะครับ และคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เป็น Prerunner นะครับ ถึงไหนถึงกันจริงๆนะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ ใครหาอยู่ก็ติดต่อเข้ามานะครับ ที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ เป็น Revo หน้าหล่อสีบรอนซ์เงินนะครับ รถเดิมๆปี 18 นะครับ ไฟหน้าก็ต้องบอกว่าเป็น projector lens นะครับ โคมเดิมๆจากโรงงานเลย คันนี้มี Daytime Running Light นะครับ มาให้ด้วยนะ ตัวกระจังหน้าก็เป็นสีดำ นะครับ Piano Black นะครับ ตัดด้วยโครเมียมนะครับ รถไร้ริ้วรอยนะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับคันนี้เป็นตัว 2.8G ขับเคลื่อน 4 ล้อ นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รถสวยๆ ดูชุดกันชนนะครับ แนบสนิทเลยนะครับคันนี้รถเดิมๆทั้งคันนะครับ ชุดกันชนแนบสนิทไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ กระจังหน้าก็เป็นโครเมียมตัดสีดำเงา นะครับบอดี้เดิมทั้งคันนะครับ ตัวรถบริษัทเพชรยนต์เรารับประกันโครงสร้างบอดี้นะครับ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาตัวรถกระบะนะครับ ขับเคลื่อน4ล้อ นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 062-640-7776 นะครับ ถ้าดูเงาแสงนะครับท่านผู้ชมดูเงาแสง รถสวยมากคันนี้ 2.8G นะครับ ขับ 4 เกียร์ออโต้ นะครับ คันนี้ได้ยางปี 2020 นะครับ ยางเป็นปี 2000 โอ้ยไม่ใช่ 20 หรือ 22 เลยเนี่ย ยางปีปัจจุบันเลยนะครับ ยางใหม่ๆ ดอกท่วมๆนะครับ ชุดช่วงล่างเนี่ยเดิมๆนะครับ บางโคลนนี่ไม่มีสนิม นะครับ ปีกนกบนล่างนะครับ เดิมหมด นะครับ คันนี้ต้องบอกว่าเดิมมามันเป็นรถหน่วยงาน นะครับ ถ้าเป็นรถ 4 wheel เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถการไฟฟ้านะครับ เพราะเขาต้องวิ่งขึ้นเขาขึ้นดอยเนาะ คันนี้ก็ ไม่มีกันสาดไม่มีฟิล์มนะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับตัวกระจกมองข้างตัวนี้ก็ปรับพับไฟฟ้า นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับโลโก้ไฮ โลโก้ Hilux นะครับ 2.8 อยู่ครบ นะครับกับบันไดด้านข้างก็เป็นสีดำ นะครับไร้ริ้วรอยเหมือนกันคันนี้เป็น Toyota Revo 2.8G นะครับ Prerunner นะครับ 4x4 นะครับรถสวยๆนะครับกระจก Toyota แท้ทุกบานเหมือนเดิม นะครับรถงามมากคันนี้ผมบอกเลยว่า เป็น4ประตูสมัยใหม่เนี่ยดีนะครับเพราะมันมีแอร์ลงแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับด้านหลังคันนี้ก็สมบูรณ์ 100% นะครับตัว 2.8G ตัวนี้ต้องบอกว่ามันมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับมีกล้องมองหลังตรงมือเปิด อันนั้นนะครับคันนี้เป็น 4x4 Diff Lock นะครับใครที่เป็นสายเที่ยวเนาะหรืออยากได้รถกระบะที่แบบครบเครื่องนะครับก็คันนี้ตอบโจทย์นะครับฟรีดาวเหมือนเดิมนะครับสำหรับคันนี้ฟรีดาวเหมือนเดิม นะครับเนี่ยด้านหลังนะครับคาซีอะไรนี่ดำปืดเลยนะครับ รถวิ่งไป180,000นะรถพวกนี้มันถึงศูนย์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่อง maintenance กับรถหน่วยงานเนี่ย ลูกค้าสบายใจได้นะครับ เราก่อนเราซื้อรถเหมือนเดิมที่ผมเคยแจ้งว่าเราต้องตรวจประวัติรถก่อนนะครับเพราะฉะนั้น ลูกค้าที่ซื้อรถกับเราไปเนี่ย สบายใจได้นะครับเรื่องประวัติศูนย์นะครับด้านหลังคันนี้ก็จะเป็นกันชนเดิมแท้นะครับเป็นสแตนเลสแข็งๆมาเนาะนะครับเป็นสแตนเลส นะครับ ไม่มีบุบนะครับอันนี้รถเดิมๆเลยนะครับ เนี่ยชุดช่วงล่างด้านหลังก็เพลาขับหลังนะครับโช้คอัพซ้ายขวาล้อยางอะไหล่ท่อเดิม นะครับต้องบอกว่าสะอาดมากนะครับสะอาดมากคันนี้ รถนะครับอาจจะหนักไมล์ไปนิดนึงเนาะ180,000นะครับรถปี18 4ปี นะครับก็เฉลี่ยตกปีละ4 4 16นะ40,000กว่า นะครับเพราะว่าเป็นรถหน่วยงานรถเช่านะเขาต้องวิ่งออกต่างจังหวัดบ่อยนะครับแต่พอมีปัญหาอะไรเนี่ยเขาเข้าศูนย์อยู่แล้วนะครับมีกล้องเสริมมาให้ด้วยตัวนี้ นะครับวันนี้เป็นกล้องถอยหลังนะครับกล้องเดิมติดรถมา ไฟเบรกดวงที่3มีให้ นะครับโลโก้ Hilux ตัว G อยู่ครบ นะครับไฟท้ายเดิมๆนะเป็นหลอดไฮโดรเจนนะครับ แม็กไลเนอร์ก็ของเดิมนะครับตัวนี้แม็กไลเนอร์เดิม นะครับกระจกด้านหลังมีไล่ฝ้า นะครับแล้วก็ด้านฝาท้ายนะครับฝาท้าย รถเดิมเนาะ นะครับรอยพับรอยเม็ดอาร์คอะไรต่างๆนะครับเพราะมันจะมีไอ้นี่อยู่เนี่ยของศูนย์นะครับ ไม่มีสนิมนะครับรถสวยๆเลยคันนี้ราคา 859,000 บาทนะครับกับ Toyota Revo Prerunner นะครับ ขับเคลื่อน4ล้อนะครับมี diff lock นะ นี่รถเดิมๆสวยๆนะครับถ้าใครอยากหารถที่เขาไปเที่ยวกันเนาะตามในคลิปว่าไปแบบ เขากระโจมไปนู่นไปนี่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็คันนี้เลยเอาไปลุยได้ทุกที่นะครับ 4x4 diff lock นะครับเกียร์ออโต้ นะครับใช้งานง่ายได้เลยนะครับคันนี้ใช้งานง่ายมากนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ขับได้นะครับสำหรับตัว Revo คันนี้ นะครับรถสวยรถเดิม นะครับแม็กก็ตรงรุ่นปี 18 นะ 6 ก้าน 6 รูร้อยยางปี 22 นะครับ คาทรงคาซีอะไรก็เดิมๆไม่มีผ่าไม่มีเว้านะครับ ไม่มีสนิม นะครับ มองเห็นเลขตัวถังหมดเลยนะคันนี้เป็นตัวท็อปเนาะก็มาพร้อมกุญแจ Smart Keyless นะครับ นี่กุญแจ Smart Keyless นะภายในนะครับของตัว 2.8 นี่ต้องบอกว่า ครบครันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกออโต้ 4 บาน เบาะไฟฟ้า เกียร์ออโต้ push start cruise control พวงมาลัย multi หน้าจอมีเน คือผมถึงบอกว่าไปไหนถึงไหนถึงกันสำหรับคันนี้ นะครับเป็นตัว 2.8G Prerunner ที่ต้องบอกว่า คันนี้ไม่มี Carryboy นะครับ คันนี้ไม่มี Carryboy นะ เป็นรถ 4 ประตูเดิมๆนะครับ รถสวยๆนะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะ ตากหรืออะไรต่างๆ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้าที่ดู 4 wheel ก็จะเป็นเชียงใหม่เชียงรายตากน่านทางภาคเหนือนะครับหรือภาคใต้ ก็เยอะนะครับเนี่ยรถเดิมๆนะครับไร้ริ้วรอย นะครับคันนี้ก็มาพร้อมปุ่ม Push Start นะครับหรือปุ่ม Engine Start นั่นเอง นะครับรถเดิมๆไฟหน้าก็ ออโต้นะครับเปิดปิดออโต้นะนี่เปิดปิดออโต้จะเห็นโลโก้ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นหนัง3ก้านนะครับ พวงมาลัยเป็นหนัง3ก้านแล้วก็เป็น multifunction แบบ full เลย full ก็คือเต็มนะครับทั้งซ้ายทั้งขวา นะครับมาพร้อมระบบล็อกความเร็วนะครับ อย่างเช่นรถคันนี้มีเกียร์ออโต้ด้วยเนาะล็อกความเร็วง่ายเลย อย่างเช่นสมมุติผมขับจากกรุงเทพเนี่ยไปพัทยา นะครับเราวิ่งไป100หรือ120อย่างนี้ปุ๊บพอเราวิ่งไปถึงนะครับเรากดเปิดก่อนเราวิ่ง120เรากดเปิดปุ๊บแล้วเราก็กดลงทีหนึ่ง มันก็จะล็อกความเร็วของเราไว้ที่120โดยที่เท้าเราก็ยกออกจากคันเร่งได้เลย นะครับมันก็แก้เมื่อยได้ระดับหนึ่งนะ ถ้าเวลาเราจะยกเลิกเรากดซ้ำนะครับหรือเราเหยียบเบรกหนึ่งครั้งมันก็จะยกเลิกให้เลย นะครับ ต้องบอกว่าระบบของเจ้า 2.8 คันนี้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ครบครัน นะครับหน้าจอก็จะเป็นจอที่เป็นทัชสกรีนเนาะ นะครับมี USB อะไรเสียบให้ต่างๆจอตัวนี้มันยกกระดกได้เนาะมันใส่แผ่นได้ นะครับตัวแอร์ก็เป็นออโต้นะครับเดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้ดู ตัวแอร์ก็เป็นออโต้นะครับเนี่ยก็แสดงผลแบบนี้ นะครับแอร์เป็นออโต้ตรงนี้ก็เป็น เกียร์ที่ขับเคลื่อน4ล้อเนาะมันก็มี 2 high 4 high 4 low นะครับไอ้ 4 high เนี่ยมันเข้าได้เลยนะถ้าความเร็วมันไม่เกิน80นะครับขับอยู่ก็เข้าได้เลย นะครับใครเปิดวิทยุไว้ในเกมนะครับในหน้าจอ นะครับทัชสกรีน นะครับ แล้วก็แอร์เป็นออโต้ด้านล่างก็จะมี power outlet 2ฝั่งนะครับอันนี้ auto start stop เนาะที่ประหยัดน้ำมันนะครับเวลา ติดไฟแดงแล้วเราเหยียบเบรกปุ๊บรถมันดับถ้าเราไม่ชอบเราปิดได้ อันนี้เป็น traction control นะครับ ก็การลดลื่นไถลเสียอาการ นะครับ อันนี้ช่วยชะลอลงทางลาดชันนะครับ ส่วนปุ่มตรงนี้เป็นปุ่ม diff lock นะครับ จะสังเกตจากสัญลักษณ์เนี่ย diff lock นะครับ พอเรากดแล้วล้อ ด้านหลังมันจะทำงานอิสระซ้ายขวา นะครับ เพราะปกติล้อมันจะหมุนพร้อมกัน นะครับ แต่ถ้าเราใช้ diff lock เนี่ย เวลารถเราติดลมข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งไม่ติดมันก็จะปั่นให้นะครับ เกียร์นี่ต้องบอกว่าเกียร์เดียวกับ Fortuner เลย นะครับ เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะครับ มีเกียร์สปอร์ตก็คือเกียร์ S นะครับ ปรับบวกลบ นะครับ คันนี้มาพร้อมโหมดการขับขี่ 2 โหมดนะครับ Eco และ Power Mode นะครับ แค่นี้ก็เหลือๆแล้วนะสำหรับตัว รถกระบะที่เป็นตัว ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เกียร์ออโต้เบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะครับ ภายในเป็นสีดำนะครับ เลขไมล์180,000 กิโลนะครับ รถเดิมๆ สวยๆ แบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคันนี้นะ Toyota Revo นะครับ 2.8G Prerunner นะครับ 4x4 Diff Lock นะครับ มาอีกแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับ สีเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็รถกระบะสมัยใหม่ที่ผมแจ้งว่ามันจะมีแอร์หลังมาแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ถ้าใครกำลังซื้อรถแคปนะครับ ก็อยากให้ลองขยับมาดู4ประตูดีกว่า นะครับ เพราะว่ากฎหมายข้างหน้าผมไม่แน่ใจว่ารถแคปมันน่าจะนั่งไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็มีบาร์จับขึ้นให้นะ เพราะมันเป็นรถตัวสูง นะครับ มีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะครับ ระบบอำนวยความสะดวกมีให้ครบคัน นะครับ ตัวเบาะก็เป็นหนังเดิมๆนะครับ มีที่พักแขนตรงกลางให้นะครับ เบาะก็ยกเหมือนตัว D-Max นะยกจากพื้นขึ้นไป นะครับ คันนี้ก็เป็นกระจกออโต้ทั้ง 4 บานเลยนะครับสำหรับตัว Revo 2.8G คันนี้นะครับ แต่ผมพามาชมห้องเครื่องกันนิดนึง นะครับ ว่ารถไมล์180,000นะครับ กับรถปี 18 เนี่ย ห้องเครื่องจะเป็นยังไง นะครับ จะสวยแค่ไหนนะครับ เหมาะสมกับราคา 859,000 บาทไหมนะครับ ท่านผู้ชมตัดสินใจได้เลยนะครับ ต้องบอกว่า 4x4 นะครับ มันเพิ่งมีเข้ามาช่วงนี้นะ ที่มี 4 คันนะครับ ก่อนหน้านี้ มาเท่าไหร่ก็หมดนะครับ เนี่ยฝากระโปรงนะครับ ดูจากด้านบนก่อนเลยเนาะนะครับ จุดเม็ดอาร์คอะไรต่างๆ แล้วก็สีเขียวๆตรงนี้นะครับ ของเดิม สติกเกอร์ก็เดิมๆนะครับ ไม่ได้ลอกและแปะใหม่นะ เพราะว่ารถเรา การันตีอยู่แล้วนะครับ ฝากระโปรงบางๆนะครับ แผ่นกันความร้อนก็เดิมๆนะ ก็มีผ่านการใช้งาน นะ อาจจะมีถลอกบ้างนิดนึง นะครับ หัวน็อตนะครับ หัวน็อตฝั่งซ้ายมือผมนะครับ หรือฝั่งคนขับนะครับ เดิมๆ พร้อมจุดเม็ดอาร์ค4จุดครบเลยนะครับ แล้วก็ โลโก้นะครับ โตโยต้านะครับ ฝาแท้แน่นอนคันนี้ นะครับ ลงมานะครับ เป็นปั๊มลมนะครับ ปั๊ม ABS อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ แก้มนะครับ ด้านซ้ายเนี่ย รถสวยๆนะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักเหมือนเดิมนะครับ รถเดิมๆนะครับ ดูได้เลยว่าทุกจุด นะครับ ครบหมดนะครับ คันนี้ต้องบอกว่ารถนี่เนียนมาก นะครับ หัวน็อตไม่ขยับ ตัวตอกตัว R นะครับ อันนี้รอยคาน รอยฝาโปร่งเนาะ นะครับ แล้วก็คานหน้าเนี่ยส่องไปข้างล่าง นะครับ เดิมๆไม่มีบิดนะครับรถสวยๆ คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 2.8 ลิตรนะครับ ต้องบอกว่า แรงจัดอะจริง สำหรับ Revo นะ สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ที่โตโยต้าทำออกมานะ ผมว่าทุกรุ่นตายเรียบ นะครับ ทุกรุ่นตายเรียบ แบตเตอรี่ก็เป็นแบตน้ำนะกึ่งน้ำกึ่งแห้งนะครับ ลูกใหญ่ นะหัวขั้วแบตมันก็จะมีฟิวส์ให้สองฝั่ง นะครับ แผ่นเพจอะไรต่างๆนะครับ เดิมหมดนะครับ สติกเกอร์มอกมีให้ครบ นะครับ เนี่ย แก้มเดิมคานเดิมซีลทางมะพร้าวเดิม นะครับ น็อตเดิมนะครับ อย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมดูได้เลยว่ารถที่ผมถ่ายให้ดูทุกจุดว่ามันเป็นรถเดิมสวยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชมสามารถตัดสินใจได้เลยเนาะ นะครับ แล้วก็ แคทตัวบนนะครับอันนั้นท่อไอเสีย จะดูได้เลยว่ามันไม่มีสนิมนะเพราะรถใช้งานน้อยนะครับ แล้วก็ไม่มีคราบน้ำมันด้วย นะครับ ส่วนตัวฝาครอบวาล์วเนี่ยก็แห้งๆเดิมๆนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันซึมหรืออะไรเลย นะครับรถสวยๆนะครับคันนี้ถ้าใครสนใจนะครับ เจ้า Toyota Revo คันนี้นะ ต้องบอกว่าเป็น Toyota Revo Prerunner 2.8G 4WD Diff Lock ปี 18 นะ ชื่อจะยาวนิดนึง นะครับ ก็เลขไมล์180,000ราคา 859,000 บาทนะครับ ก็เป็นรถกระบะขับเคลื่อน 4 ล้อ เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ 2.8 ลิตร นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ 062-640-7776 นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์ได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับ ส่งรถให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ